สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ คอแห้งนะครับ ไปเรียนกันหน้าที่ 16 ต่อนะครับผมในหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.5 ทั่วประเทศนะครับ มาเรียนกันเรื่อง หน้า หน่วยที่ 1.5 นะครับ be active นะครับ active นะครับคุณครูแปลให้ว่ากระฉับกระเฉงก็แล้วกันนะครับนะกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นนะครับ เข้มแข็งแข็งแรง นะครับนะไม่เฉยชานะครับนะ be active vocabulary นะครับคำศัพท์แรกก็คือ hobbies นะครับ เกี่ยวกับงานอดิเรก คำแปลข้อที่1นะครับอยู่นี่นะครับคำแปลก็คือนะครับนะ say as many hobbies and activities as you can think of นะครับให้นักเรียนบอกงานอดิเรกและก็กิจกรรมนะครับ ที่นักเรียนสามารถนึกขึ้นมาได้ Then list the activities และก็ให้ list รายการกิจกรรมข้อ 1 ถึงข้อ 12 ให้อยู่ในภายใต้หัวข้อดังนี้นะครับ ก็คือหัวข้อคำว่า go และก็หัวข้อคำว่า do นะครับนี่คือคำแปล เขาบอกว่าให้ฟังแล้วก็ตรวจสอบนะครับ What is your favorite hobby อะไรคืองานอดิเรกที่ชื่นชอบของคุณมากที่สุด How often do you do it แล้วคุณทำมันบ่อยแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเรามาแยกหัวข้อดีกว่านะครับนะข้อที่1นะครับ Capoeira นะครับ คุณครูก็อ่านไม่ค่อยถูกนะกีฬาชนิดนี้นะมานะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับนะ เวลานักเรียนจะเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ ให้ใช้คำว่า do นะครับนะ do กีฬาที่2นะครับโยคะนะครับนะเวลานักเรียนจะเล่นโยคะก็ให้ใช้คำว่า do เหมือนกันนะครับนะโยคะ เวลานักเรียนจะเล่นคาราเต้นะครับนะก็ต้องใช้คำว่า do นะครับ do คาราเต้นะครับ ห้ามใช้คำว่า play นะ และก็ห้ามใช้คำว่า go นะครับ กีฬาต่อไปก็คือกีฬาโบลิ่งนะครับนะโบลิ่งนี่ให้นักเรียนใช้คำว่า go นะครับนะ go bowling นั่นก็คือไปเล่นโบลิ่งนั่นเองนะครับ ส่วน แอโรบิกนะครับนะ แอโรบิกจะมาจัดมาอยู่ในกลุ่มของ do นะครับนะ do แอโรบิก ยิมนาสติกนะครับนะก็ do นะครับ do ยิมนาสติกนะครับ athletics นะครับแปลว่ากรีฑานะครับนะ กรีฑานี่ก็ใช้คำว่า Do เหมือนกันนะครับนะ do นี่นะครับนะคุณครูมาจัดหมวด แหมเมามองไม่เห็นเลยนะครับ athletics นะ ส่วน horse riding นะครับแปลว่าการขี่ม้านะครับ ก็จะอยู่ใน go นะครับนะ go horse riding ขี่ม้า diving ก็เหมือนกันนะครับนะ อยู่ในกลุ่มของ go นะครับ ต้องใช้คำกริยาคำว่า go windsurfing นะครับ ก็ใช้คำว่า go เล่น windsurf นะครับ mountain biking นะครับ ก็คือขี่จักรยานเสือภูเขานะครับ ก็ใช้คำว่า go สรุปอย่างนี้นะครับนักเรียนนะกีฬาไหนที่ลงท้ายด้วย ing นะครับ ให้ใช้คำว่า go กีฬาไหนที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย ing นะครับ และก็ไม่ได้เป็นกีฬาที่ใช้ลูกบอลเล่น นักเรียนฟังอย่างนี้นะครับนะ ให้ใช้คำว่า do เพราะคุณครูสอนมาหลายเล่มมากนะครับนะตั้งแต่ม.1 ยันม.6 แล้วนะครับ ตอนนี้หมดไปหลายเล่มแล้ว และก็ทราบรายละเอียดดีว่าหนังสือแต่ละเล่มนี้จะสอนเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนะ ว่าการใช้คำกริยานำหน้ากีฬาต่างๆนี้นะครับ go จะใช้กับกีฬาที่ลงท้ายด้วย ng นะครับ play นะครับ play จะใช้ กีฬาที่มีลูกบอลกลมๆนะครับนะ ลูกบอลกลมๆในที่นี้คือลูกเทนนิสนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ play นะฟุตบอล นั่นเห็นภาพชัดเจนนะครับนะ วอลเลย์บอลนะครับใช้คำว่า play แต่นอกนั้นนะครับที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย ng และไม่ใช่เป็นกีฬาที่มีลูกกลมๆในการเล่น ให้ใช้ว่า do ทั้งหมดเลยนะครับ สรุปดังนี้เลยนะครับนะ จบนะครับ ต่อไปมาแปลคำศัพท์กันนะครับ ผมคำว่า chip นะครับ ในที่นี้แปลว่ามันฝรั่งทอดนะครับนะชิปตัวนี้นะครับนะเพราะว่าในเนื้อเรื่องนี่มันเป็นของกินนะครับนะ หรือนักเรียนจะแปลว่าชิปคือเป็นเงินชนิดหนึ่งที่เขาเอา สิ่งของมาทำเป็นแทนค่านะครับ ก็ได้แต่ว่าในประโยคข้างล่างที่จะแปลนี่มันเกี่ยวกับของกินนะครับ เป็นมันฝรั่งทอด keep following นะครับ ก็คือ following ธรรมดานั่นเองนะครับ ให้ติดตาม routine นะครับ แปลว่ากิจวัตร กิจวัตรก็คืองานที่ทำประจำทุกวันนะครับ gain weight นะครับ แปลว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับนะ gain weight develop a problem นะครับ problem แปลว่าปัญหา develop แปลว่าพัฒนา พัฒนาปัญหาในที่นี้อย่าแปลว่าพัฒนาปัญหานะครับ ก็คือก่อให้เกิดปัญหาหรือมีปัญหานั่นเองนะครับ Neck แปลว่าคอนะครับ back แปลว่าหลัง stiff นะครับ แปลว่าตึง แปลว่าฝืดนะครับ sore นะครับ แปลว่าเจ็บ แปลว่าปวด แปลว่าช้ำ suggest นะครับ แปลว่าแนะนำ try นะครับ แปลว่าพยายามไปลอง work out นะครับ นักเรียนจำให้ดีนะครับศัพท์นี้นะ ไม่ได้แปลว่าทำงานอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ แปลว่า exercise ออกกำลังกายดีๆ นี่เองนะครับ นะออกกำลังกายมาอยู่นี่นะ Strengthen นะครับแปลว่าทำให้แข็งแรงนะครับ Pack lunch นะครับ pack แปลว่าเก็บแปลว่าจัดนะครับนะ lunch อาหารเที่ยงก็คืออาหารที่บรรจุกล่องนั่นเองนะครับ เป็นแพ็คๆไป อ่ะไปดูกันต่อครับผม มาดูในเนื้อเรื่องนี้นะครับผมในเนื้อเรื่องนี้เขาให้จับคู่นะครับนะ ในคำสั่งคุณครูลืมเอาคำสั่งมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวทำให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง มาจับคู่นะครับ เนื้อเรื่องที่1นะครับกับคู่ A กับ B นะครับนะเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าจับคู่กับคู่ไหนดีนะครับ เรามาแปลกันก่อนนะครับผมในหัวข้อที่1นะครับ ให้นักเรียนเอาพยัญชนะ A หรือ B มาใส่ตรงนี้นะครับนะอ่ะแปลก่อนครับ I am a very busy person นะครับฉันเป็นคนที่มีงานยุ่งเหลือเกินนะครับนะ and I don't have time to exercise และฉันก็ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายเลยนะครับ นี่คือข้ออ้างของคนที่ไม่อยากออกกำลังกายนะครับ นะครับ เวลาเขาให้มาเท่ากันนะครับนะ24 ชั่วโมงนะครับ แล้วคนนี้นะครับนะเราก็มาแปลตามที่เขาเขียนไว้นะครับ คือฉันยุ่งเหลือเกินนะครับ ฉันไม่มีเลยว่าเวลาว่างเลยแม้ที่จะออกกำลังกาย ลิ้นพันกันหมดเลยครู I sit at a desk all day นะครับฉันนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับนะตลอดทั้งวัน and I only have 3 minutes for lunch นั่งทำงานอยู่อย่างนั้นนะครับนะตลอดทั้งวันนอกเสียจากว่ามีเวลาแค่ 30 นาทีไปรับประทานอาหารเที่ยงเท่านั้นเอง นอกนั้นแล้วมานั่งทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับ ตลอดเลย I usually eat something quick นะครับ จะกินอะไรก็ต้องกินให้เร็วภายใน 30 นาทีนี้นะครับ Like burger เช่นกินเบอร์เกอร์นะครับ and chip chip เนี่ยนะครับ มันฝรั่งทอด I know if I keep following this routine นะครับ ฉันรู้นะครับ keep following ก็คือถ้าเกิดฉันยังปฏิบัติตัวแบบนี้อยู่นะครับ ยังปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับนะ routine เป็นกิจวัตรประจำวัน I will gain a lot of weight ฉันจะต้องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ I will gain a lot of weight. What should I do แล้วก็ถามผู้ชมนะครับ หรือว่าถาม ผู้รู้นะครับว่าฉันควรทำอย่างไรบ้างนะครับ จากริกเป็นผู้เขียน เรื่องที่หนึ่งจบนะครับ ไปเรื่องที่สองเรื่องที่สองนะครับเขาบอกว่า I spend a lot of time studying and working at my computer คล้ายๆกับครูนันเลยนะครับนะ ฉันใช้เวลาส่วนมากนะครับ ไปกับการเรียนและก็การทำงาน ที่คอมพิวเตอร์ของฉันนะครับ เหมือนกับครูนันทำอยู่ตอนนี้นะครับนะ ใช้เวลานั่งเตรียมเอกสารเวลาบันทึกนะครับ เวลาถ่ายทอดสด เพื่อที่จะทำคอนเทนต์นะครับนะ I'm starting to develop a problem with my neck and back นะครับ เหมือนที่คุณครูแปลไปเบื้องต้นนะครับ develop นะครับ ไม่ได้แปลว่าพัฒนานะครับ แต่แปลว่ามันก่อให้เกิดปัญหาแล้วนะครับนะ มันเริ่มต้นนะครับ starting เริ่มต้นก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับคอและสันหลังของฉันแล้วนะครับนะ แต่อย่าเพิ่งเกิดกับครูนันนะครับนะ เพราะว่าครูยังต้องทำหากินอีกเยอะนะครับนะลูกยังเล็กอยู่ว่าไป After a few hours นะครับ หลังจากนั้นสัก2-3 ชั่วโมงนะครับ of sitting ในการมานั่งทำเอกสารอยู่ที่โต๊ะกับคอมพิวเตอร์นะครับ I'm very stiff and sore นะครับ stiff แปลว่าตึงนะครับนะทำให้รู้สึกตึงๆนะครับในที่นี่ไม่ใช่หูนะครับนะหูนี่ตึงอยู่นานแล้ว ว่าไปนะครับนะคุณครูใส่มุกบ้างนักเรียน ฟังให้ดีนะครับนะอย่าไปแปลตามที่คุณครูพูดนะครับนะ ตึงๆในที่นี้คือทำให้น่องตึงขาตึงนะครับสันหลังตึงนะครับ and sore นะครับปวดคอปวดไหล่ปวดขาไปหมดนะครับนะ I like to do some type of exercise นะครับฉันอยากจะออกกำลังกายเหลือเกินนะครับนะแหมใจนี่อยากมากนะครับ แต่กายไม่ทำ That isn't too tiring นะครับ กำลังกายที่ฉันจะออกนั้นต้องเป็นกำลังกายที่ต้องไม่เหนื่อยมากนะ แต่ว่านะมีข้อแม้นิดหนึ่ง Will you please suggest an activity I could do that at home? มีใครบ้างไหมที่จะกรุณานะครับ โปรดที่เถอะนะครับ please suggest ให้คำแนะนำฉันว่า activity กิจกรรมอะไรที่ฉันจะต้องออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ I could do ที่ฉันสามารถกระทำได้ที่บ้านนะครับนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในห้องเลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ไหน จากอแมนดา โอเคนะครับ คุณครูแปลให้อย่างนี้นะครับนะใส่สำนวนตลกก็ไปบ้าง นักเรียนจะได้ไม่เครียดนะครับ ทีนี้มาดูคำแนะนำระหว่าง A กับ B นะครับ ให้แล้วให้นักเรียนไปจับคู่ว่าคำแนะนำ B ไปคู่กับข้อ A หรือว่าคำแนะนำ A ไปคู่กับข้อ 1 หรือข้อ 2 คำแนะนำ A นะครับก็บอกว่า my advice คำแนะนำของฉันนะครับ would be to try yoga น่าจะไปเล่นโยคะนะ แปลว่าอย่างนั้นดีกว่านะ คุณครูแปลเอาภาพรวมก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ไม่ได้แปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับนะ If you want to work out at home ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะออกกำลังกายที่บ้านนะครับนะ work out at home, you can find a number of excellent DVDs that will teach you the basics. คุณ ควรที่จะหานะครับวิดีโอที่มันดีๆนะครับนะจำนวนหลายๆ แผ่นหลายๆวิดีโอนะครับ ซึ่งสอนให้คุณนะครับนะออกกำลังกายหรือว่าเล่นโยคะในเบื้องต้นนะครับ basic basic Yoga will help you strengthen your body นะครับ โยคะนั้นจะทำให้ ร่างกายของคุณนั้นเกิดความแข็งแกร่งนะครับนะ strengthened and it will make you calmer and more relaxed นะครับ และมันก็จะทำให้คุณนั้นช่วยผ่อนคลายนะครับ แล้วก็รู้สึกสงบนิ่งนะครับนะหรือรู้สึก เป็นคน แน่วแน่หรือว่าเป็นคน calm หมายถึงว่าเป็นคนใจเย็นลงอะไรทำนองนั้นนะครับนะ calm Give it a try ทดลองดูสินะครับ Give it a try ลองเล่นมันดูสิ I promise you will love it ฉันสัญญาว่าคุณอาจจะหลงรักมันเลยก็ได้นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะ นี่คือสำนวนของครูอภินันท์นะครับ แล้วก็มาดูคำแปลอีกทีหนึ่งนะครับนะอาจจะไม่เหมือนเดิมที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ อาจจะใส่มุกตลกเข้าไปบ้าง มาดูคำแนะนำข้อ B ครับก็บอกว่า the first thing you will have to do is start making better food choice นั่นก็คือนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งแรกเลยนะครับ ที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ นะครับ เริ่มเลือกหาอาหารที่มีคุณภาพนะครับในการมารับประทาน If you can't order a healthy lunch ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพมารับประทานได้แล้วก็ you will have to bring our own pack lunch ให้คุณคดห่อมาเลยนะครับนะพูดเป็นภาษาบ้านเราอย่างนั้นนะครับนะ pack lunch ถ้าคุณไม่สามารถที่จะหาซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ให้คุณให้ภรรยาทำแล้วก็คดห่อมาเลยนะครับนะคุณครูแปลให้ตลกอย่างนั้น แต่ความจริงมันก็คืออย่างนั้นนะครับ Then และแล้ว you will คุณจะ have to bring จำเป็นที่จะต้องนำ your own pack lunch ก็คืออาหาร กล่องนะครับแพ็คมาเองเลย Exercise นะครับการออกกำลังกาย is important เป็นสิ่งสำคัญมาก for many reasons ด้วยเหตุผลหลายประการ คุณครูต้องแปลให้อย่างนี้บ้างแล้วนะครับนะจะได้รู้ว่าคำศัพท์ไหนแปลว่าอะไร If you eat healthy ถ้าเกิด healthily ถ้าเกิดคุณรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ and exercise 3 minutes a day และก็ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันนะครับ you will have more energy and you will put on weight นะครับ คุณก็จะมีพละกำลังนะครับ more energy มากขึ้นนะครับ และก็คุณก็จะ คุมน้ำหนักได้นะครับ คือน้ำหนักไม่เกินนั่นเองนะครับ won't put on weight แปลว่าน้ำหนักไม่เกินนั่นเอง นะครับ โอเคครับ นี่คือคำศัพท์ที่แปลนะครับ เนื้อเรื่องที่แปลให้เมื่อกี้ ดังนั้นนักเรียนจับคู่ได้แล้วยังครับ ว่าข้อ 1 คู่กับ B หรือ A นะครับ คำตอบอยู่ตรงนี้นะครับนะ ข้อ 1 นั้นจะคู่กับคำแนะนำ B และข้อ 2 ก็จะคู่กับคำแนะนำ A เพราะว่าข้อ 2เขาบอกว่าให้ read the letters นะครับ ให้อ่าน letter นะที่นี่ก็คือตัวเลขเลข 1 เลข 2 นะครับ ก็คือให้อ่านเนื้อเรื่องในเลข 1 เลข 2 แล้ว asking a fitness expert for advice นะครับ แล้วก็ให้ถามนะครับนะคนที่เชี่ยวชาญในด้านการ ออกกำลังกายนะครับ fitness ในที่นี้ก็คือการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ for advice ก็คือคำแนะนำ matches letter นะครับ ก็คือให้นำตัวอักษรแต่ละตัวนั้น to the correct response นะครับ ให้เหมาะกับคำตอบที่ถูกต้องที่นะครับ correct response นะครับ แปลว่าคำตอบที่ถูกต้อง response ก็คือสิ่งที่มีปฏิกิริยาโต้กลับมานะครับนะ correct response ก็คือเหตุผลที่ให้นะครับนะมันเหมาะสมกับข้อ 1 ข้อ 2 นั่นก็คือเหตุผลจากข้อ A ข้อ B สรุปก็คือให้นำ A กับ B มาจับคู่กับ 1 2 นั่นเองคำตอบก็ตอบให้ดังนี้นะครับ จบนะครับหน้าที่ 16
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.